สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ก็ เวลาเที่ยงกว่าๆเนาะ นะพวกเราก็ จะเตรียมอาหารนะ เอฟ ซี นะวันนี้ผมนะ นำหม้อสนามขึ้นมาด้วยนะครับ วัตถุดิบของพวกเรานะก็หนูนะ เอฟ ซี นี่นะฮะ นะก็ หมาก็มาแล้ว อ่า อืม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 กินพริกบ่ ก็จะลามหนูเนาะ คั่วหนูออมหนูนะฮะ เอฟ ซี นะเรียกได้หลายแบบนะฮะ ก็พวกเราเนาะ อยู่กลางป่าอยู่กลางป่า นะครับพี่น้อง นี่ทางนี้คือทิศตะวันออกนะ เอฟ ซี สมุนก็กลับมาแล้วเนาะ ไม่รู้ไปเห่าอะไรนะ เดี๋ยวพวกเราเนาะทานข้าวก่อนนะ เอฟ ซี เดี๋ยวก็ค่อยลุยต่อ ในช่วงบ่ายนะฮะ นี่ หม้อสนามนี่มัน มันง่ายนะ เอฟ ซี นะ เราไม่ต้อง เรากินที่ไหนก็ได้เนาะตรงไหนก็ได้นะฮะถ้าเรามีหม้อสนามนะฮะ ขอแค่มีน้ำเนาะ นี่เดือดแล้วแป๊บเดียวนะฮะ นี่ พาก่อนพาก่อนรอลูกไป พาก่อนพาก่อนโอ้หนู มาจะกินขนมนี่นี่ อย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งกิน มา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 พักก่อนพักก่อน โอ้ มัน มันร้อนไวกว่า ไม้ไผ่นะ เอฟ ซี อืม ตอนนี้ก็โอ้ยเดือดสุดยอดนะฮะ เอฟ ซี นะมันร้อนไวมากเลยนะครับ คือเอาอย่าง ลุงนี่กับลุงเตยเนาะก็ จะไปดูหมานะ เอฟ ซี สมุนนั่นเอาเอาด้านนู้นนะฮะ เอฟ ซี หาอยู่หากินเนาะตามธรรมชาตินะครับพี่น้อง อุ้ยน่าทานนะฮะ เอฟ ซี ชีวิตบ้านๆเนาะชีวิตหลังเขาก็แบบนี้แหละครับพี่น้อง นะฮะ เดี๋ยวชิมก่อนเดี๋ยวชิมก่อน มันแซ่บไหม อุ้ยนัวนัว มือสุดยอดสุดยอด พี่น้อง นะ สมัยนี้นี่ มัน มันหายากแล้วเนาะทุกท่านที่จะเห็นแบบนี้นะครับทุกท่าน นะ <laughs> หาชมได้ยากเลยนะฮะ เอฟ ซี ที่จะเห็นเขาทำ กับข้าวนะใส่หม้อสนามแบบนี้เนาะทุกท่านเนาะ ทุกวันนี้โอ้ยเขากินหรูนะ เอฟ ซี นะแต่พวกเรานะโอ้ชีวิตบ้านๆนะฮะ เดี๋ยวถ้า รอฝนตกนะฮะ เอฟ ซี นะเห็ดบดเนาะ นะฮะ ก็จะออกนะครับพี่น้อง ช่วงนี้นะครับมัน มันหากินลำบากนะ เอฟ ซี เนาะกว่าจะได้เนี่ยโอ้แสนลำบากนะ ไม่เหมือนหน้าฝนนะฮะหน้าฝนนี่โอ้กินง่ายเนาะ หากินง่ายนะครับ โอ้ไม่ร้อนไม่ร้อน มันสูงเกินไปเอาลงก่อน นี่แบบนี้ร้อน อะไรมา อะไรมาอะไรมา โอ้ยหมาผม สุดยอดอาหารนะฮะ เอฟ ซี นะ ตอนนี้นะครับพวกเรานะอยู่ ฝั่ง ตรงที่ไม่มีบ้านนะ เอฟ ซี นะลงเขาลูกนี้ไปก็เป็นป่า ยาวไปถึงนู่นแหละนะฮะ จนถึง เอฟ ซี น่าจะจำได้เนาะหญิงวัยสามสิบหกปีนะฮะที่หลงป่าแล้วเสียชีวิตเนาะ ฝั่งด้านนู้นนะครับไม่ไม่มีบ้านใครนะฮะ นะ ข้ามเขาอีกประมาณ สองลูกนะถึงจะจะถึง อำเภอนาแกนะ เอฟ ซี เนาะ บ้านของผมก็นี่แหละฝั่งด้านนี้นะ เอฟ ซี นะ น้ำน้อยไปหรือเปล่าเนาะ โอ้ หากินได้ยาก หากินได้ยากครับแบบนี้ หม้อสนามนี่มันมันร้อนไว แล้วก็ มันหายร้อนไวนะ เอฟ ซี มันเป็นโลเนาะ ใช้เหล็กนะฮะ นี่เราก็เลาะไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านเนาะ เสียงอะไร หมาผม ทำไมมาแดงจัง โอ้ย ไอ้จอย นึกว่าคน ตกใจหมด โอ้เดี๋ยวผม ลืมเนาะ เกลือที่กินกินได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอก่อนนะ เอฟ ซี อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีครับ